วันนี้น้องลานาจะมาเล่าถึงเรื่องตำนานของวัดข่วงสิงห์ให้ทุกคนฟังเลยนะคะ
ข่วง ลานตี้กว้างตี้ใจ๊ในก๋านทำกิจกรรมในสมัยโบราณ ความเชื่อในสมัยโบราณเจื้อว่าทิศเหนือเป๋นทิศมงคล จึงจัดสร้างวัดข่วงสิงห์ขึ้นในทิศเหนือของเมือง ตี้นี่ในสมัยโบราณคือที่ตี้จัดทัพทุกครั้งก่อนก๋านออกรบ ทำพิธีคมนานก่อนยกทัพไปราชก๋านสงคราม เนื่องจากว่าจาวล้านนาได้รับเจื๊อสายมาจากไทยใหญ่ พม่ามีความเชื่อว่า สิงห์เป๋นสัตว์ตี้มีอำนาจ จึงสร้างสิงห์ไว้ ณ บริเวณนี้ เพื่อหื้อจาวบ้านและทหารตี้จะออกรบได้มีก๋ำลังใจ๋
และคอยปกปักฮักษาหื้ออยู่เย็นป๊นทุกข์ป๊นภัยต่างๆ
อยู่ห่างจากประตู๋จ๊างเผือกบ่ไก๋นัก ซึ่งแต่เดิม ประตู๋จ๊างเผือกเป๋นประตู๋เมืองของเจียงใหม่ในโบราณนั่นเอง ต่อมาในปี๋ พ.ศ. 2344 พระเจ้ากาวิละได้โปรดหื้อก่อสร้างสิงห์ปูนขาวสองตั๋ว และอยู่ในซุ้มตี้ตั้งไว้ตี้นี่ ตั๋วนึ่งหันหน้าไปตางทิศเหนือ แหมตั๋วนึ่งหันหน้าไปตางทิศตะวันออก และได้อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์หื้อมาสิงสถิตเป๋นเดชานุภาพของเมือง เอาไว้ตี้นี่ และเรียกกั๋นสืบต่อมาว่า ข่วงสิงห์ชัยมงคล ต่อมาในสมัยพระเจ้าวิชยานนท์ปี 2416 ได้จัดสร้างวัดขึ้นตี้นี่ คือวัดข่วงสิงห์ชัยมงคลนั่นเอง และเมื่อวันที่ 8 มีนา 2478 ได้ขึ้นเป๋นโบราณสถานสำคัญของชาติโดยกรมศิลปากร และภายหลัง ชุมชนจ๊างเผือกได้มาจ้วยกั๋นก่อสร้างฐานหื้อสูงขึ้น และบันไดตางขึ้นด้านหน้าตอย ด้านหน้าของสิงห์เราจะเห็นเป๋นสถูป สถูปนี้มีจื้อว่าอนุสรณ์บรรพชนนิรนาม เพราะเนื่องจากว่าในสมัยสุโขทัย ล้านนาได้มีก๋านเสียเลือดเสียเนื้อกั๋นนับแสนเพื่อปกป้องแผ่นดินล้านนาเอาไว้ สูญเสียชีวิตและแขนขาอย่างสาหัส บรรพชนทั้งหลายเหล่านี้ได้เสียสละชีวิต
เพื่อปกป้องแผ่นดินล้านนาเอาไว้
ในปี๋ 1944 สมัยพญาลือไทยยกทัพมา ศึกครั้งนั้นยิ่งใหญ่เหมือนเรียกว่าสงครามเก้าทัพ เพราะว่าล้านนาต้องคอยสู้รบทั้งกับสุโขทัยและกับพม่า ศึกคราวนั้นทำหื้อคนล้านนาต้องสูญเสียชีวิตกั๋นเป๋นเรือนแสน อยู่ในภาวะตี้ลำบากแสนเข็ญตี้สุด แต่ได้มีชายหนุ่มชาวเจียงใหม่ผู้นึ่ง จื้อว่าเพชรยศ ได้รวบรวมชายหนุ่มฉกรรจ์ตี้มีอายุตั้งแต่ 16 ถึง 30 ปี๋ มาซุ่มเป๋นกองโจรอยู่ตี้ตี๋นดอยสุเทพ เพื่อคอยมาเอาหอกดาบ
มาคอยลอบสังหารหมู่ข้าศึกตี้เข้ามายังเมืองเชียงใหม่
และได้หัวกลับมาหื้อเจ้าสามฝั่งแกนทุกวัน เจ้าสามฝั่งแกนจึงได้สถาปนายศภายหลังว่าเป๋นพญาเด็กชาย ต่อมาได้มีก๋านประลองดาบกั๋น ระหว่างฝ่ายเจียงใหม่และฝ่ายสุโขทัย ฝ่ายเจียงใหม่เป๋นผู้ชนะ ทำหื้อเจ้าลือไทยต้องถอยทัพกลับไป จะเห็นได้ว่า ตำนานของวัดข่วงสิงห์นี้ เป๋นสถานที่ตี้น่าสนใจ๋ มีความสำคัญกับหมู่เฮาจาวเจียงใหม่ ถึงแม้ว่ากู้วันนี้จะมีกลุ่มคนแค่กลุ่มน้อยตี้ยังฮู้เรื่องต๋ำนานนี้อยู่ เหล่าบรรพชนผู้กล้า เปิ้นก็ยังคอยปกปักฮักษาคนเจียงใหม่ แผ่นดินล้านนา และวิถีชีวิตของคนเมืองล้านนา ตราบนานแสนนานเจ้า